เป็นจังได๋ ได้หลายบ่
มาถ่ายแล้ว เร็ว
ปาด
แท็กคุยเว้าความดู เว้าความดู จับปลาที่จับง่ายดู
เออ
คุยเว้า เอาเพื่อนที่ไป
อันนี้แบบบ่ได้ไล่เลยนี่
เออ แบบบ่ได้ไล่
เออ บ่ได้ไล่ แค่เอาด่างมา ขึง ขึง ขึงแล้วบัดนี้ก็เก็บ แค่นั้นเอง คือว่าปลามันหลาย สำหรับผู้ที่เฮ็ดส้มปลา
เออ พอย่างโควิด ย่างโควิดกิน ปล่อย ตัวใดมันบ่เป็นตาแซ่บก็ปล่อย
เออ ผู้เฮ็ดส้มปลานะ หาเทื่ออยากรับปลาไปขายอะนะ เทื่อหน้าเทื่อในก็ติดต่อมาหั่นตั๊ว นะ
โอ้ ว่าไอ้พวกเครื่องถ่ายด้วยนี่ ยังกลับด้วย
โอ้ หลาย หลาย หลาย
โลละ 50 บาท
บ่ขาย 50 บาทเราไม่ขาย ขาย 3 โล 100 ดิ
บ่ บ่ บ่
ไอ้แม่ด้วยน่ะ เชิญหมู่มากินปลา
ผู้
มันบ่หยุดถ่ายผู้เดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวขึ้นได้เนี่ย
อันผู้ใดอันนั้น ผู้ใดต้องการอยากได้ปลาไปเฮ็ดส้มปลาก็ โอ้ย สบายมากเลย สถานที่อยู่นี่หม่องใด
มา ไม่ใช่หนองเข็งนี่นะ
เออ อันนี้หนองปลาเข็ง บ้านหนองปลาเข็งเด้อ
ได้ไหม ได้สาวปู่ มาทางนี้ไหม เดี๋ยวพี่ไหม พี่ มุมพี่ได้ไหม เต่า เต่าน้อยเฮาก็พร้อมเด้อนี่
ละ อยู่ตลาดลาดเล่ก็บ่ได้ดอก ต้องอยู่ไฮ่อยู่สวนจังซี่ล่ะ
ตัวนี้ปลานิลกำลัง
โควิดหลาย
10 ดัง 8 ดัง 7
เบิ่งดูว่าขนาดลงงมปลาครับ ยังใส่อันนั้น อันนี้อีดังเสยเลย <laughs> เนี่ย โควิด โควิด โควิด
ช่วงนี้โควิดระบาดครับ เดี๋ยวมันแพร่พันธุ์ เดี๋ยวปลาในสระตาย
เออ
ได้แล้วไปด้วย จะได้แยกกิน
โอ้ อันนี้คือปลาหยังเนี่ย ปลาหยังเนี่ย
เออ มีปลานวลจันทร์ ปลานิล
ปลานิล
แล้วก็ปลาใน ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน โอ้ หลายปลา หลายปลา
เห็น ตำหนิอีสวบบ่อยู่หรอกครับ
มาเด้อ มากินปลา มาเด้อ
อะไรเลย ว่าง
ๆ ปาดโธ่ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอเค เอาติ๊กต็อกแค่นี้เด้อ
มัดใส่หรอว่าบาน
ไม่ มัดตัว
กำลังไง
กำลังไง
โอ้ย ตาขาดเบิดละ ตาดำ กำลังงง คือดีผมนะ ปล่อยคือ อีกลางตัวนี้ ปลายัง
ปลา
นวลจันทร์
ยาวนั่นคือปลากระบอกนั่นแม่นนวลจันทร์
ศพไปมึง ไปศพนี่
ว่า
ปล่อย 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 ตัวใดบ่เป็นตาแซ่บ ปล่อยครับ
ตัวใดบ่เป็นตาแซ่บ
น้อย
ปล่อยอย่างเดียว มันน้อย ตอนนี้ก็กินบ่หมด
เดี๋ยว
เอามาพอกิน
หาแนวมาย่าง